ก็สำหรับใครที่อยากไปที่ช่อง YouTube ของผมนะ ให้กดไปที่โปรไฟล์ของผมนะ search ว่า JEENO นะ542 นะครับ search ที่ Player นะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะเจอแล้วนะ ตรงนี้เลย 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 ประมาณตรงนี้นะ ให้เรากด ให้กดไปที่โปรไฟล์ผม อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมา แล้วมันก็จะมีช่อง แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ให้เรากดตรงช่อง ตรงนี้นะครับ ช่อง YouTube กดไปเลย แล้วเราก็จะเด้งไปที่หน้าช่อง YouTube ของผมเองนะครับ แล้วหนึ่งความช้า นี่เลย มันก็จะเด้งมาที่หน้า YouTube แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเยอะๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย วู้